ได้ให้ระงับความร่วมมือทางทหารกับกัมพูชานะครับ และก็การสนับสนุนด้านนโยบายและกฎหมาย เอ่อขออภัยครับ ก็คือระงับความร่วมมือทางจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ระงับความร่วมมือไปก่อนนะครับ เพราะเรามีโครงการที่แลกเปลี่ยนการศึกษากันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ระงับไปก่อนนะครับ แล้วก็ได้สั่งให้ทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยโดยเฉพาะสำนักนโยบายและแผนนะครับ แล้วก็กรมพระธรรมนูญในการช่วยสนับสนุนทางด้านกฎหมายให้กับ กองทัพไทยนะครับในการปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับให้เหล่าทัพเสนอความต้องการยุทโธปกรณ์ทดแทนนะครับ หลังจากที่ปฏิบัติการมาได้ห้วงเวลาหนึ่งนะครับก็ให้เสนอความต้องการทดแทนขึ้นมา เพราะว่ารัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนในการจัดหายุทโธปกรณ์ทดแทน นอกจากนั้นผมได้บอกให้เพิ่มของการเสริมสร้างความพร้อมรบให้สูงขึ้นด้วยนะเพราะว่าจากประสบการณ์ ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจะรับทราบว่า ยุทโธปกรณ์ที่เราจัดหาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยุทโธปกรณ์เชิงรับนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็คงต้องมียุทโธปกรณ์เชิงรุกด้วย มันตรงนี้ก็ต้องฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ได้อธิบายให้กับสังคมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่ากองทัพมีความจำเป็นนะครับ ซึ่งผมก็ได้เน้นย้ำไปว่าขอให้พิจารณา จัดหาในยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าภาวะงบประมาณของประเทศก็มีจำกัดแต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ